เอา ช่างกำลังฉาบ กำลังคนปูนสิฉาบ
สร้างไว้
ฉาบกุฏิรองรับพระเถระหลังนี้ นี่ฝั่งนี้ฉาบเรียบร้อยเมื่อวานนี้ มาตรฐานโลกเลย เป็นเนื้อเดียวกันเลย ฉาบ เหลือฝั่งนั้น เหลือช่องนั้น มื้อนี้สิเอาช่องนี้ ฉาบปูน ภายในภายนอกนำ อ๋อ ทั้งภายในทั้งภายนอก พอดีไปส่ำนี่ อ๋อ เรื่องแล้วจักหน่อย ปูนสาบ ปูนสาบ ทีมงานช่างเหิน ผู้คร่ำหวอดในวงการก่อสร้างมา 30 ปีแล้ว
มันคือลูกไฟแท้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางในกุฏิ เป็นกุฏิรองรับพระเถระ จึงได้เฮ็ดเพื่อที่เตรียมงานฉลองอุโบสถ นี่ งานฉลองอุโบสถ ที่มี ก็เลยเฮ็ดกุฏิรองรับ กุฏิรองรับ กุฏิรับรอง กุฏิรองรับ กุฏิรับรองพระเถระ ครูบาอาจารย์เป็นพระมหาเถระ พระคันตุกะ สิมาพัก สิมากิจนิมนต์ ช่วงอุโบสถเนี่ยมันสิมีพระเถระเข้ามา มาหลายครูบาอาจารย์ บ่ว่าสิเป็นเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด หลายๆ ทาง ญาติโยมเข้ามาหา ก็ได้สร้างกุฏิรองรับได้ ปี 68 วันที่ 4 5 6 7 8 5 มื้อ 5 มื้อ เอาบุญนำกัน สร้างอุโบสถมาตั้งแต่ปี 60 อันนี้ก็ปี 66 กำลังสิแล้ว 95 เปอร์เซ็นต์แล้ว หรือว่า 90 เปอร์เซ็นต์นี่ล่ะ ที่แล้วแล้ว นั่นก็เหลือเฮ็ดกุฏิรองรับพระเถระ นี่เพิ่นฉาบเนียบดี ช่างเพิ่นสิฉาบเนียบเลย บ่มีทรายขอนย้อนอยู่นี่ มันสิเป็นเนื้อเดียวกันเลยนี่ การฉาบ นี่การฉาบปูน สิเบิ่งงามเลย ปานเนื้อเดียวกันเลย เอาสีขาวมาใส่ทางในนี่ก็สิเป็นสว่างจ้าออกไป ตอนนี้มันก็บ่ทันได้มีสี บ่ทันมีใด ก็ช่วงจากมืดแน่ นี่คือภายในกุฏิรองรับพระเถระ แห่งวัดบูรพาวิทยาราม บ้านท่าลาด ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู นี่ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสองห้อง นี่กะว่าออกมานี่ก็มาเข้าห้องน้ำได้เลย นี่ เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำได้สบาย สะดวกสบาย ห้องน้ำก็กว้างเติบอยู่ ความกว้างก็ว่ามัน 2 เมตรพุ้นละ ความกว้างความยาว ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ ห้องปลดทุกข์นำกัน อันนี้สิติดฝ้าติดกระเบื้อง เพิ่นติดซีลายไว้แล้วเนี่ย แต่เหลือเพียงแต่เพียงเอาแผ่นเรียบมาติดก็เป็นการเสร็จ ติดไฟติดหยังลงเข้าไปก็เรียบร้อย อันนี้ก็ติดประตูก็เรียบร้อย เหลือแต่ทาสีก็เป็นการเสร็จ อันนี้อีกห้องหนึ่ง มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ทางนอกหม่องย่างออกจากห้องน้ำมานี่ก็เป็นบันไดขึ้นมานี่ อันนี้ออกจากห้องโถง เป็นเข้าห้องน้ำมานี่ก็จะมีพระผู้เฒ่าผู้โถ เอามาเพิ่นเฮ็ดบันไดสองชั้นนี่ ย่างมาก้าวมาพอดี นี่ก็ย่างมานี่ คนภายนอกก็จะเพิ่นอยากเข้าห้องน้ำห้องท่า นี่ ช่างกำลังขึ้นปูน เพิบ นั่นน่ะ ขึ้นปูน ขึ้นปูน ช่างมาตรฐานโลกบ่เหี่ยดอก เพิบ นั่น กำลังฉาบ กำลังฉาบ มื้อนี้ก็สิได้แผงนี่เนาะ แผงทั้งในทั้งนอก มื้ออื่นก็สิขยับไปแผงทั้งในอีก ทางพุ้นอีก ก็สิ ก็สิลงสีลงหยังปูพื้น โอ้ ก็สิงาม ก็สิได้ขึ้นบ้านใหม่ตั๊วบัดนี้ นั่น ผู้เฮ็ดเป็นก็ส่งเฮ็ดง่ายเด้ วิบแวบ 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 นั่น ผู้เฮ็ดบ่เป็นนี่ติ ปั๊บ นั่น ปั๊บ นั่น เปิด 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 นั่น โอ้ สวยงดงาม ขึ้นปูน ขึ้นปูน ดูมุมนี้ มุมนี้ เปิด เปิด เบิ่งมุมกว้าง เบิ่งมุมกว้างของฉาบการสร้างกุฏิ นี่กุฏิเจ้าอาวาส เฮ็ดต่อกันมาเลย เฮ็ดแล้วก็ทรงใหญ่นี่ แต่บ่ทันแอ้มก็ทรงบ่ใหญ่ ตึมคึมเลย ใหญ่ เนี่ย ที่วัด นี่หม่องเตรียมงานกฐิน พ่อใหญ่บ่ทันได้ออกมาอยู่ อยู่แล้วเพิ่นจะมาเตรียมงานกฐินต่อ วันที่ 18 19 พฤศจิกาที่ฮอดเร็วๆ นี้ กฐินต่ออีกเทื่อหนึ่ง หลังจากนั้นก็เป็นงานเตรียมฉลองอุโบสถต่อ